슈카이 다가온 슈카다.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ Papapha DIY นะ เราจะมาสอนทำนี่ เคสโทรศัพท์ปอมปอม ทำง่ายมากเลย ถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วนะคะ ตามไปดูกันเลย
นี่ค่ะวิธีทำก็สุดแสนจะง่ายมากๆเลยนะคะ ให้เราไปหาปอมปอมมานะคะ แบบนี้เนาะเมตรละ15 บาทนะคะ เมตรใหญ่เม็ดใหญ่นะคะ ถ้าเป็นลูกเล็กแบบนี้นะเมตรละ15 บาทค่ะ ถ้าเป็นลูกใหญ่แบบนี้นะคะ เมตรละ20 บาทค่ะ ก็หาซื้อได้ตามร้านผ้าทั่วไปเนาะมาเราก็ก่อนอื่นเลยเราก็นำปอมปอมมาตัดค่ะ นี่ค่ะตัดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เนาะก็คือใช้เวลาตัดแป๊บเดียวเองนะคะ ก็เสร็จแล้วนะถ้ากรรไกรคมๆนิดหนึ่งเนาะเศษก็จะเป็นแบบนี้นะคะโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยสุดแสนจะง่ายค่ะเราทำเคสเปล่าของเราหรือว่าเคสที่เสียของเราแล้วก็ได้นะเอามาทำใหม่ค่ะเราก็ใช้กาวร้อนนะคะนี่ค่ะติดเพียง5 นาทีอันนี้อีกคลิปหนึ่งนะถ้าใครอยากเห็นเนาะไปดูได้อีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นเคสดอกกุหลาบค่ะ เราก็ติดไปให้มันกระจายกระจายค่ะ ในที่สุดนะคะเคสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะเป็นนิ่มๆนะคะเป็นขนๆนิ่มๆแบบนี้น่ารักมากเลยสีสันสวยสดใสถ้ายังไงเรามาลองใส่กันเลยค่ะโอเคค่ะเรามาลองใส่กันดูเนาะเดี๋ยวถอดอันเก่าก่อนนะคะอันเก่าก็สวยนี่ใส่เลยข้างในจะเป็นแบบนี้เนาะ ใส่เข้าไปค่ะ โอ้นิ่มมากเลยอ่ะ นิ่มอ่ะนิ่มฟูสุดๆเลยดูสิน่ารักเนาะดูสิคะ น่ารักแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะถ้าใครมีนะลองไปทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ Papapha ดูบ้างนะคะคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ในปีนี้กันด้วยนะคะเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังนะคะระวังดำนะแดดเมืองไทยร้อนแรงหนังไฟเออร์นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ラチャチャラリビタビリンラバリタンリンランレンランドマバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンガンデンナンデアロワ。